ฮัลโหล สวัสดีจ้า พบกับช่องเบนอุดรพากินพาเที่ยวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เบนสิมาเบิ่งที่จุลงป้อยมันมีร้านขายอุปกรณ์เฮ็ด YouTube เบนไปหามาตั้งไกลพี่น้อง เดี๋ยวกันนะ แล้วเบนเบิ่ง เบนไปเดินหาตั้งไกล มื้อนี้มาโดยบังเอิญบ่ได้ตั้งใจบ่ได้เอาไม้ถืออันนี้มาพร้อมพี่น้อง มา เขามาเบิ่งมีของขายเยอะแยะเลย เบนไปหากล้องตั้งไกลสั่งมาจากสิงคโปร์เมืองไทย สรุปแล้วอยู่สิงคโปร์ก็มีขายอยู่ร้านจุลงป้อยชั้นสองนี่เองนะพี่น้อง เดี๋ยวเป็นเอาชั้นให้เบิ่งก่อนเด้อ เอาร้านให้เบิ่งก่อนว่าร้านใดแหน่เมื่อกี้เพิ่นก็ลืมให้เบิ่งร้าน นี่นะพี่น้อง เป็นร้านชั้นสองเด้อพี่น้องเด้อ มาโดยบ่ตั้งใจมื้อนี้กะว่าสิมาซื้อข้าวผัดให้ลูก สรุปมาเจอนี่โดยแบบบ่ได้ตั้งใจพี่น้อง ไปหาซื้อตั้งไกลหมดเงินตั้งเยอะที่แท้อยู่ใกล้บ้านเจ้าของ นี่มาเจอพนักงานขายของเพิ่นใจดีมาก เพิ่นสอนวิธีการในนี่ วิธีการใส่เพิ่นไปซื้ออยู่ร้านอันนั้นมายี่สิบเก้าเหรียญพี่น้องใส่ก็บ่ได้เพิ่นบ่สอนพร้อม อันนี้เพิ่นสอน
嗯
เพิ่นสอน
，Hello，
คนจีนเป็นเว้าภาษาจีนกับเพิ่นโอเค我要这个啦
好，
哦我要这个这个好用
两个人讲话了吗？
อ่า对啦
好，
นี่พี่น้องร้านเพิ่นอ่า
这个的话你要带在这边才会很清晰。
โอเค
好，
โอเค
这个的话哦，你打开它的线，然后这个可以，
เบิ่งเพิ่นสอนพี่น้อง
对，你打开你的线了以后呢，然后你就夹在你的衣服的这边啊。然后当你用的时候，那个线你可以从衣服里面伸出来，因为它有一个夹子，你可以夹在这边的，所以是这样子讲话，你不用 hold 住它，
อ่า โอเค
就是这样子放着啊。
โอเคมีเพิ่นมีขายอุปกรณ์หลายอย่างพี่น้องคนไทยเราถ้าใครอยากจะซื้ออุปกรณ์พวกทำยูทูบเบอร์เอ่อช่อง
诶，
YouTube มาซื้อที่นี่ได้เลยราคากันเองด้วยพี่น้องนี่มีหลายข้างล่างก็มี我走去后面给他看一下
你一定要用这个讲话才可以，他才他他才听得到
โอเค โอเค
啊。
ไปเบนพาไปเบิ่งข้างหลัง มีตั้งหลายแบบพี่น้อง อืมคุณนะสำหรับคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์อยากจะทำช่องนะพี่น้องมีทุกอย่างที่นี่โหยเป็นมาแบบบ่ได้ตั้งใจขากล้องไม่ไอ้อิหยังก็บ่ได้เอามาบ่ยังบ่ได้ถือหยังมาเลยพี่น้องไมค์ถือก็บ่ได้นี่บ่ได้ถือมาเยอะมากพี่น้องอยู่ติดบ้านเจ้าของบัดบ่รู้จักความโง่บ่พี่น้องไปตั้งไกลตั้งไกลพู้นน่ะมีทุกอย่างราคาราคาโอเคนะพี่น้องบ่ได้แพงเกินไปไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้อ่าเบนก็ต้องฝากไว้เลยเนาะเบนอุดรพากินพาเที่ยวมื้อนี้พามาเที่ยวมาแบบบ่ได้ตั้งใจพี่น้องไปมีทุกอย่างอ่ะพี่น้องได้ละมื้อนี้ละมันจะได้แบบเวลาเขาเฮ็ดเสียงจะได้ชัดขึ้นอันนี้ก็เป็นคนขาย <laughs> มีทุกอย่าง โอเค ใครอยากได้ดีไปขายพวกเครื่องสำอางขายครีมเนี่ยพี่น้องจะได้สว่างนะ โอเคเป็นไปฟังเบิ่งอันเพิ่นสาธิตอีกก่อนเพราะว่าเป็นสิเอาหลายตัวมีกล้องมีหยังเด้อ โอเคจ้าคลิปนี้ต้องฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้าโอเคบ๊ายบายจ้า